สมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนปัญโย เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปลูกต้นไม้เจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระวิเทศวชิรยานวิ เจ้าอาวาสวัดป่าบรมธาตุราชสักการอินเดีย นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นางยุติกาอิสรางกูลณอยุธยารองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นางโชติกาอัครกิจโสภากุลรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนา นายประสบเรียงเงินผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่ และประชาชนเข้าร่วมณวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ กระทรวงวัฒนธรรม วท ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและเครือข่ายทางวัฒนธรรม จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านต่างๆทั้งด้านวิทยาศาสตร์ งานวิจัยและเทคโนโลยีการแพทย์และการสาธารณสุขโครงการตามพระราชดำริเพื่อให้เป็นไปตามพระปณิธาน รวมไปถึงพระกรณียกิจด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมและดนตรี เพื่อพัฒนาประเทศและยกระดับคุณภาพชีวิตก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนชาวไทย โดยกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติถือเป็นการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เสริมสร้างค่านิยม อัตลักษณ์ไทยและความเป็นไทยสืบสานรักษาและต่อยอดมรดกทางศิลปวัฒนธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าสำหรับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ประกอบด้วยการจัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์พร้อมเครื่องราชสักการะการลงนามถวายพระพร พร้อมนำเสนอภาพพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจเพื่อเผยแพร่ทางเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ของแต่ละหน่วยงาน โดยส่วนกลางกรมการศาสนาจัดพิธีปลูกต้นไม้ พิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น.ณ วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ และในส่วนภูมิภาค ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดจัดกิจกรรมตามความพร้อมของแต่ละพื้นที่ ประกอบด้วย จัดพิธีเจริญนวคหายุสมธรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นิทรรศการน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณ และกิจกรรมตามมิติทางศาสนาในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระกุศล แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นำหลักธรรมคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติ เสริมสร้างความรักสามัคคีของประชาชนในชาติ